เดี๋ยวเราจะมาให้ดูแผ่นวงกลมกันนะคะว่ามันติดยังไง อันนี้จะเป็นไซส์ 73 นะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ 86 ปกติแล้วอ่ะมันจะเป็นแผ่นสีแดงๆแปะนะคะ แต่นี้เราแกะเรียบร้อยแล้ว ใครที่อยากได้เป็นกาว2ด้านให้เลือกกาว2ด้านนะคะ กาว2ด้านจะได้เป็นแผ่นแบบนี้ ส่วนลักษณะกาวมันก็จะเป็นสีเทาๆแบบนี้นะคะ มันสามารถลอกออกแล้วก็แปะตัวใหม่ได้นะคะ อ่ะ ที่ทุกคนซื้อไปแล้วมันไม่ติดเพราะว่ากาวตัวเนี้ยมันจะยึดเหนียวตามอุณหภูมิรถนะคะ อ่ะ นี่ ถ้าเราแปะคอนโซลตรงนี้นะคะ เราอาจจะต้องเอามันไปตากแดดก่อน แต่ตอนนี้รถเราอ่ะโดนแดดจนกระจกมันร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะกระจกให้ดูนะ อันนี้คือเราใช้งานแล้วนะคะ เนี่ย กระจกรถมันร้อนเห็นไหม มันจะงัดไม่ออกเลย เนี่ย เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนลอกตัวนี้ออกนะคะ ที่จับมือถือของทุกคนน่ะ แต่ถ้าใครตรงนี้ไม่เหนียวแล้วที่บอกนะคะ ให้สั่งแผ่นกาวสองหน้าแบบนี้ไปแปะนะคะ อันนี้เราจะติดให้ดูคร่าวๆนะคะว่า อันนี้ติดแบบไม่ได้เอาพลาสติกออกด้วย นี่นะคะ มันก็จะอยู่แบบนี้เลย เห็นไหม เนี่ย ทำไมต้องมีแผ่นรองตัวนี้ เพราะว่าบางทีอ่ะ ซิลิโคนมันละลายนะคะ หน้ารถ แล้วบางทีอ่ะ กาวของ ตัวยึดซิลิโคนเองอ่ะ มันเหนียวจนมันเช็ดไม่ออกนะคะ หลายคนก็แบบมันเช็ดยังไงอะไรอย่างนี้ บางคนก็เลยซื้อตัวนี้ไปติดแทนนะคะ เพราะว่ากาวตัวนี้มันจะไม่เป็นคราบกาวนะคะ ทุกคนสามารถดึงออกได้เลย เนี่ย สามารถดึงออกได้เลย นี่นะคะ เห็นไหม มันต้องร้อน <laughs> มันต้องร้อนมันถึงจะติด เพราะว่าตอนนี้กระจกเรามันโดนแดดจนมันเนี่ยร้อนมากเลย กาวตัวนี้มันก็เลยติดดีมากเลยนะคะ แล้วดึงออกก็ไม่เป็นคราบ เนี่ยติดแบบนี้ได้เลย แต่อันนี้เราไม่ได้เอาสติกเกอร์ออกไง <laughs> เพราะว่ารีวิวให้ดูนะคะ ตามนี้เลยนะ